สวัสดีครับผม นี่ครับสิมาจัดเมนูเป็นผัดกะเพราไก่หรือว่าขั่วไก่นะครับผมนี่ครับ เครื่องครับ มีแต่ไข่ครับผม นี่ครับกระเพรา บ้าน มาครับลุยกันเลยครับผม ตั้งกระทะเลยครับพี่น้องครับจากนั้นใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้อง อันนี้ใส่น้ำมันหมูด้วยครับ เดี๋ยวเราใส่พริกแกง ผัดพริกแกงไปสักหน่อยครับ ให้ออกหอมๆตามสูตร จากนั้นครับใส่ไก่ลงไปครับ อันนี้เป็นไก่ สามสายที่เจ้าครับ ผัดไปให้สุกแล้วครับพี่น้อง มักไก่สามสายครับก็คือไก่บ้าน เหนียวหนุบหนุบ นะครับ ผัดไก่ไปเรื่อยๆครับ ครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง แป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงไปปรุงเครื่องกันครับ นะครับเดือดได้ที่แล้วมาปรุงเครื่องกันครับ ตามสูตรครับ บักชู น้ำตาลครับ ซอสปรุงรสครับจักหน่อย น้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ ปรุงตามใจชอบด้วยครับผมมักรสชาติไหนก็ตามใจปากเจ้าของครับ ก็ต้องพิถีพิถันมาก ซิมมึงครับ อ๋อรสชาติโอเคแล้วครับผม ครับผมจะใส่ตะไคร้ถูกกับ ใบมะกรูด ฉีกใส่ลงไปก่อนครับ ครับปิดฝาไปก่อนครับเพราะว่าไก่สามสายมันออกเหนียวคือไก่บ้านนะครับ อู้ หอมหอม นะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ ใส่ทั้งก้านเลยนะครับ ย่างหอมเลยพี่น้อง ปิดไฟครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ขั่วไก่นะครับ หอมเลยครับผม เป็นไงครับผมจะแซ่บบ่ครับผมนี่ครับ ขั่วไก่หรือว่าผัดเผ็ดนะครับ ไก่สามสายนะครับผม สวยหอนพี่น้องเอ้ยสุดยอด มาด้วยครับพี่น้อง ขั่วไก่แซ่บๆเหมือนกันครับผม ถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอี่ยวโพแดงให้ด้วยครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ